มาคลิปบ้าครับพี่น้องมาพบพ้อกันเป็นคลิปที่2นะครับผม เรื่องเล่าเช้านี้นะครับพี่น้องโอ้บะเศร้าหลาแรงตัวเลยครับพี่น้อง จากคลิปที่แล้วที่ผมได้เว้าไปนะครับผมว่า จริงหรือไม่มีโทรศัพท์เครื่องเดียวสามารถสร้างเงินได้ถึง6หลัก จริงหรือไม่มีโทรศัพท์เครื่องเดียวสามารถนะครับทำให้คนในโลกโซเชียลรู้จักเรา จริงหรือไม่ โซเชียลจะนำพาความเจริญมาให้เรา นี่แหละคลิปนี้ครับแล้วก็ทำยังไงนะฮะ ทำยังไง ถึงจะรู้หลักและวิธี การนำหลักโซเชียล วันนี้นะครับ ผมมีเรื่องที่ดีมาฝากตอนพี่น้องอีกแล้วครับ พ่อโจนะครับหรือว่าผู้ใช้ Facebook ชื่อหนุ่มโจยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม เปิดโอกาสนะครับ รอบที่2สำหรับคนที่มีใจรักในด้านโลกโซเชียลและมีใจรักในด้าน การที่จะนำเสนอเรื่องที่ดีบนโลกโซเชียลโลกออนไลน์และมีโทรศัพท์เครื่องเดียวสามารถสร้างเงินสร้างงานได้ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับพี่น้องพ่อโจนะครับได้เปิดโอกาสนะครับให้สำหรับนะ พี่น้องที่มีใจรักนะครับอยากจะมาเรียนรู้โซเชียลรอบแรกผ่านไปรอบแรกอาจจะมาท่านรอบที่2มาแล้วครับในวันที่24 สิงหาที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ตอนนี้ครับพี่น้อง มีคนประมาณ30กว่าคนที่ลงทะเบียนเรียนรู้โซเชียล รอบที่2นะครับ พี่น้องผู้ใดสนจิตสนใจสามารถทักไปถามข้อมูลได้ในของโพสต์พ่อโจนะครับหรือว่าจะเป็นของ ผู้จัดการพี่มะเดี่ยวนะครับพี่น้องสามารถทักเข้าไปได้ครับ และ ที่ผมที่จะบอกต่อไปนี้คือ ผมรู้สึก ดีนะครับพี่น้องสำหรับความรู้สึกที่ผม ไม่เคยคิดผิดเลยนะครับ พ่อโจเป็นคนที่แบ่งปันโซเชียลครับแบ่งปันความรู้ครับเป็นว่างสันครับ ในไลฟ์ก่อนในไลฟ์รอบแรกนะครับรอบแรกที่พ่อโจได้สร้างขึ้นนั่นก็คือ เรียนรู้โซเชียลนะครับพี่น้องเนาะเรียนรู้โซเชียลนี่แหละมีโทรศัพท์เครื่องเดียวสามารถสร้างเงินได้ มีนะครับผม คณะหมอลำดังๆส่งคนจำนวนมา 2-3 คนเพื่อที่จะมาเรียนรู้โซเชียลเพื่อที่จะนำพาโซเชียลนะครับผมไปได้อย่างถูกวิธีและเฮ็ดให้คนน่าติดตามในผืนผ้าผืนนั้น นะครับพี่น้องมันว่าสิเป็น มาแม่บัดมาดครับพี่น้องพ่อโจได้โพสต์ขึ้นมานะครับพี่น้อง ไม่บัดมาด พ่อโจได้โพสต์ขึ้นมาครับสำหรับ วงนะครับ พ่อวีรพงษ์นะครับผมหรือว่าศิลปินภูไทย ได้ส่งพี่มาร์คนะครับ มาเรียนรู้โซเชียลความครับพี่น้องถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับพี่น้องสำหรับ เป็นกระบอกเสียงของพ่อโจนะครับพี่น้อง และนะครับผมถ้าผู้ใดอยากร่วมนะครับพ่อโจก็ได้โพสต์ได้4 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับผมอยากจะสอนและมีวิทยากรร่วมอีกครั้งนี้เริ่มเวลา 9 หรือว่า3 โมงเช้านะครับผม3 โมงเช้า9 นาฬิกาครับถึงเวลา 17.00 น.อย่าพลาดโอกาสที่ดีครับพี่น้องโซเชียลสามารถสั่งได้รีบลงทะเบียนได้เลยหลังไมค์หาผมได้เลยนะครับพี่น้องทักหาพ่อโจได้เลยครับ และที่สำคัญครับพี่น้อง และที่สำคัญณตอนนี้นะครับพี่น้องพี่เราจำได้ว่าต้นคลิปที่ผมบอกว่า30ที่นั่งตอนนี้นะครับผมพุ่งขึ้นมาเป็น50ที่นั่งครับพี่น้องครับในรอบที่2ครบ50ที่นั่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้อง คือพี่น้องต้องตัดสินใจนะครับต้องตัดสินใจแล้วแหละนะครับผมสำหรับโซเชียล ผมถือว่า บ่ธรรมดานะครับพี่น้องสำหรับ ใครหลายๆคนที่อยากจะมาเรียนรู้โซเชียลและมีโทรศัพท์ของผมเนี่ยเครื่องเดียวเนี่ยมีโทรศัพท์เครื่องเดียวเนี่ยสามารถสร้างเงินสร้างงานได้ มันมีเฮ็ดได้หรือบ่เฮ็ดได้ครับพี่น้อง ทำได้ ไม่จำกัดอายุด้วย บ่จำกัดอายุพร้อม ขอแค่ท่านมีใจรักขอแค่ท่าน มีจังได๋ล่ะเขาเอิ้น มีความฮักในสิ่งที่เฮ็ด เฮ็ดแล้วอย่าถิ่มอย่าปะ ต้องทำบ่อยๆนะครับ และแอดมินหลายๆคนนะครับของแต่ละวง ก็มารวมด้วยนะครับพี่น้อง สำหรับในการนะครับผม เรียนรู้โซเชียลที่พ่อโจได้จัดสร้างขึ้นมาในรอบที่2นี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีมากมากมากถึงมากเลย สำหรับคนที่พลาดรอบหนึ่งไปแล้วรอบที่2ก็จะมาถึง24สิงหาเนี่ย ถ้าผู้ใดว่าอยากพลาด24สิงหาเนี่ยนะครับพี่น้อง ทักหาพ่อโจได้เลยครับ ทักหาพ่อโจได้เลยนะครับผม สิบอกให้ฟังครับพี่น้อง พ่อโจเคยบอกกับผมและทุกๆคน แต่ก่อน พี่ตะคนว่าพ่อโจบ้าเห็นอิหยังกะไทยเห็นนั่นเห็นนี่กะไทย แต่ซุมื้อนี้ ผมคิดไปเลยว่าการนำโซเชียลของพ่อโจนี่ เฮ็ดให้ ความคิดนะครับและเฮ็ดให้ ทุกๆคนที่เคยว่าให้พ่อโจว่าบ้า กับการที่จะเข้าหาพ่อโจเพื่อที่จะมาเรียนรู้นี่ก็หลายคน เชื่อผม นะครับสำหรับผมเองก็ประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับผม1ขั้นนะครับจากบันไดมีอยู่ประมาณ50ขั้น ถ้าวันที่ 24 สิงหานี้นะครับ ผมมีซ้อมไม่เยอะนะครับหรือว่าผมมีซ้อม1 ทุ่ม อาจจะเจอผม ในตรงนี้ก็ได้นะครับพี่น้อง ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนนะฮะ ที่มีความคิดอยู่ตรงนี้นะครับว่าอยากจะมีเงินอยากจะมีงานแต่ไม่รู้ว่าอยากจะทำงานอะไรแต่ไม่รู้ว่าอยากจะทำอะไร แต่ว่าผมอยากจะพี่น้องเรียกว่าโทรศัพท์เครื่องเดียวสามารถสร้างเงินสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคุณได้ โดยการพูดและการถ่ายคลิป ผมจะบอกว่าหลายกว่านี้นะครับพี่น้อง ให้พี่น้องนะครับผม ไปเรียนรู้หลักการ กับคนที่ประสบความสำเร็จนะครับผมและคนที่ประสบความสำเร็จมากกว่า 5 ท่าน นะครับพี่น้อง ที่มีคนกดไลค์กดแชร์มีผู้ติดตามเยอะนะครับพี่น้อง อาจจะเป็น10 ท่าน20 คนท่านก็ได้นะครับ จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับให้กับพี่น้องได้รับรู้กัน ผู้ใดไม่อยากพลาดนะครับผมทักหาพ่อโจได้เลยนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากเป็นแนวทางให้กับพี่กับน้องเด้อนะครับผมอ่ะพี่น้องครับบ่ว่าไรอย่าห่างครับพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับพี่น้องที่ให้การติดตามนะครับผมช่องกดตั้งเสื้อบุรพานะครับผมคนอาจจะดูไม่เยอะแต่ผมเชื่อว่านะครับพี่น้องหลายคนที่อยากจะได้เงินอยากจะได้งานนะครับ มีเยอะ กว่าคนดูนะครับผมจังไดก็ฝากแชร์กดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับเด้อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงส่ำนี้ครับขอบคุณหลายๆครับ